กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Anime Spirit อีกแล้วผุยวันนี้อยู่ในเกม Anime Spirit อีกแล้วครับผม ซึ่งวันนี้ผมอัปเดตมาอีกแล้วนั่นก็คือ ดาบโง่โง่เวอร์โก้อะไรเนี่ย <laughs> เมื่อมีเวอร์โก้หลายร่างมากเลยเว้ย อันนี้ NERO Devil Trigger ครับผม โอ้โห ซึ่งเป็นดาบที่แรงที่สุดนะตอนนี้นะจ๊ะจุมัว เอาล่ะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เราต้องไปอีกโลกหนึ่งว่ะ <laughs> กูอยู่ผิดโลกแป๊บหนึ่ง เอาละมาแล้วเนาะ ซึ่งเกาะที่มันอยู่ครับผม กูพูดไปตั้งแต่อ่าครั้งที่แล้วแล้วแม่งแม่งเกมนี้แม่งชอบวางแปลกๆมากเลย อ่ะครั้งที่แล้วกูพูดถึงม็อบใช่ไหมอ่ะกูเข้าใจได้ว่า เอ้ย อ่า มีคนบอกว่าคนเขียนเหมือนกัน คนเขียนเรื่องเดียวกันอะไรประมาณนี้ อ่า ก็เข้าใจได้ว่ามันอยู่เกาะไซตามะอันนั้น แต่อันนี้ครับผม ไททัน มึงอยู่เกาะไททัน ไอไอดาบเชี่ยเนี่ยนะ อยู่เกาะไททัน กูว่ามันแปลกไหม ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ อ่า เอียงมาทางขวานิดหน่อย ใกล้ๆดันโคโยเต้เนาะ มันจะเอียงขวามานิดนึง แล้วก็มาดูที่อ่าของทำตื่นครับผม จะมีหนึ่งเนรุเอเนจีสิบ ยอง Devil Shard แล้วก็ดาบเนรุ Devil Trigger เนาะ โอเคไปเราไปกันได้เลยมา มีคนไปด้วยกัน จับมือไว้และไปด้วยกันนะผม เอาละเราจะกดตื่นม็อบไซโคนแม่งเป็นอะไรที่เอฟเฟกต์เท่มากเลยของม็อบเนี่ย ส่วนอันอื่นก็รู้สึกโอเคนะ ก็ไม่ได้แย่ เอาละมาประมาณนี้ ซึ่ง damage ครับผม เหมือนเดิมจะทิ้งไว้ใต้ อ่าไม่ใช่ใต้คลิป <laughs> จะทิ้งไว้ท้ายคลิปครับผม เพราะว่า stat ผมนั้นอัพเป็นสายผลซะเยอะเนาะ ไม่สามารถรีวิวดาบให้สุดหล่อทั้งหลายดูได้เนาะ นั่นแหละนะ เอาละผมมาในดันเหมือนเดิมเลย กูไม่ค่อยชอบดันแบบนี้สักเท่าไหร่ที่จะมีมอนออกมาก่อนนะเนาะ อันนี้ไม่ค่อยชอบส่วนตัว มามาดู skill กันดีกว่า skill เออลืมกดซูเปอร์ไซย่าหนึ่งร้อยอ่าต้องเปิดก่อนเนาะ อ่า skill E ครับผม Infernal Edge พุ่งเข้าไป บึ้ม เป็นอุ้ยปล่อยไฟออกมาโคตรอุ้ยไฟมันเท่มากนะ เดี๋ยวนะ ไฟมันเท่จัดเลย เออโหไฟมันสวย ไอ้เหี้ยไฟมันสวยจังวะไอ้เหี้ยกูกูรู้สึกแปลกๆไฟสวยจังเลย ต่อไป skill Z นะผม World Breaker กด ว้าวสายฟ้าค่อนข้างโอเคนะ แต่กูชอบไฟของไอ้พลังนี้อะสวยมากเลย ดูดิ มันดูอลังการแล้วมันมีฟุ้งฟริงฟุ้งฟริง <laughs> เอาล่ะ skill X ครับผมอ่า Ice Fang Rush แล้วแล้วไม่มีมอนแล้วเหรอ มา อยู่ไหนวะ บอสแล้วอู้บอสเร็วจังเลย Ice Fang Rush ครับผม หมุนตัวติ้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 วแค่นี้เหรอ คือ skill มึงแค่หมุนตัว เออ หมุนตัวแล้วทำ damage เนาะ ซึ่งโอ้ยเสียงหลง <laughs> มันดูไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย นอกจากลมตามตูด เออ แค่นั้นแหละ ต่อไป skill C ผม Judgment Reaper ว้าว เออเหมือนเอาเส้นฟิงฟัมฟรุมฟับมากกว่าเนาะเออประมาณนั้น โอเค แล้วก็ skill สุดท้ายครับผม Devil Stand Still ซึ่งยังไม่มีมอนมารอก่อนรอมอนมา เอาจริงเรามาเก็บไอ้นี่ด้วยในตัว นี่ อุ้ยได้เลยว่ะ สวยมาก Nero Devil Hunter Soider มา Devil Stand Still ครับผม เอ้ย มึงอย่าเพิ่งไอ้นี่กู อุ้ยกลางอาณาเขต ไอ้เหี้ยกลางอาณาเขตเลยว่ะเฮ้ยโคตรเท่แต่เรื่อง damage อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะแข็งแกร่งไหม เดี๋ยวกูไปหาข้อมูลเรื่อง damage ให้แต่ skill สวยใช้ได้ อันนี้กูชอบ โดยเฉพาะ skill E กับ skill T บรึมอ่า ประมาณนี้เนาะ สำหรับอ่าดาบ Nero Devil Trigger อ่า ประมาณนี้ ส่วนเลือดบอสครับผมสิบ trillion ครับผม ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเรียกง่ายๆ มันจะเยอะมากไหมมันก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น อันนี้อันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ได้มากนะ แค่มันใช้เวลานานกับไอ้พวกมอนมากกว่าเนาะ คือรวมๆน่าจะใช้เวลาประมาณ สอง นาที เกือบเกือบสองนาทีในการ ฆ่ามอนฆ่าบอสอะไรพวกนี้เนาะ อ่า ประมาณนี้ หนึ่งนาทีสิบสามวิ อันนี้ อันนี้มารวมเป็นกลุ่มไง ถ้าถ้ามามาเดี่ยวนี้กูว่าสองนาทีได้อยู่ อืม ก็ ถามว่าดีไหมดี buff ดีอะไรดี ขอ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 ด้วยขอด้วย กดรอบหนึ่งไม่ติด รอบสองไม่ติดนะผม รอบสามครับผม เออไม่ติดอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย ก็ถามว่าดีไหมดีนะ ถามว่าหายากไหม รู้สึกว่าจากอันนี้จากที่มุมมองที่กูเห็นนะ คือดาบมัน drop ง่าย drop drop ง่ายกว่า อ่า shard หรือ Energy ซะอีก คือกูลงตาเดียวคือได้ได้ดาบแล้ว แต่ว่า shard กับ Energy ยังไม่ได้เลย จนแม่งมีอยู่สี่เล่มอ่ะ เพิ่งมาได้ Energy ประมาณนี้เนาะ เอาละเดี๋ยวไปดูที่เปอร์เซ็นต์ drop ของกันเลยละกันเนาะ ไป เอาละครับผม อันนี้คือ trailer เนาะ อันนี้ก็ขอขอบคุณมีผู้สนับสนุนใจดีมาช่วยบอกเนาะว่า เออ มัน มันมี trailer ของมันแล้วมันดูละเอียดกว่าด้วย ฉะนั้นมา ก็ดันเนล Devil Hunter ผม เลือดจะอยู่ที่ สิบจุดห้า trillion นะผม ของ drop จะมี อ่า Young Devil Titan นะผม สามเปอร์เซ็นต์ Nero Devil Trigger ผมเป็นดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ Nero Energy เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Nero Wing อ่านถูกไหม Nero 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 Wing ครับผม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Nero Horn สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Young Devil Shard สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผม และยังไม่หมดเท่านั้นครับผมของ crafting มาใหม่ครับผมก็มี Two Nero Wing ครับผม แล้วก็ไอเทมเนี่ยจะมี Nero Devil Stone ด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละนะ น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็ Shadow ก็จะมี Awake Nero Devil Hunter ครับผม ก็ต้องมี Devil Stone อ๋อ กูรู้แล้ว <laughs> กูรู้ กูรู้แล้วว่าจะทำยังไง โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ก็คือ ไออันนี้เอาไป craft เป็น Shadow อ่า เข้าใจได้ เข้าใจได้ ซึ่งน่าจะโกงน่าดูเนาะ อ๋อ ต้องเป็น Shadow the Fuse Neru Devil Hunter ด้วย แล้วถึงจะกลายร่างเป็น Awake Neru Devil Hunter ค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะจากที่เห็น ต้องมี Evolution Core ครับผม ซึ่ง Evolution Core ครับผมหาจากดันเจจูครับผม ซึ่งบอสครับผมจะเลือดอยู่ที่ สิบสอง trillion แต่เราเราไปกันได้ สี่ คนเลยนะ เออ เลือดเลือดอยู่ที่ สิบสอง trillion ครับผม ซึ่งมีโอกาส drop หนึ่งครับผม Shadow Beru Titan สอง Energy Score เป็น สองเปอร์เซ็นต์นะเนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Shadow Beru Titan อ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Beru Mask ครับผม Beru Wing แปดเปอร์เซ็นต์อ่า Beru Shard สิบเปอร์เซ็นต์ Demon Castle Key ห้าเปอร์เซ็นต์ Illusion Core หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Shadow Glue สิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะ ซึ่งไอ้พวกนั้นอ่ะ มันเอาไว้มาทำอะไรพวกนี้ได้ด้วย โอ้โห ถือว่ายากเหมือนกันนะ ซึ่ง Accessory ครับผม Two Nero Wing อันเนี้ย มันก็ใช้เหมือนกันเว้ย ใช้ Ultimate Shadow Glue ซึ่งไอ Ultimate Shadow Glue ก็คือต้องใช้ Shadow Glue ห้า อันแล้วก็ Illusion Core เนาะโอ้โหเหี้ยแม่ง มึงต้องเป็นเกมแนว crafting แล้วแบบนี้กูกด craft เลย craft เลยไม่สนใจใคร กด Accessory ครับผม มี Nero Wing อันนี้เนาะ แล้วก็ไปนี่ To Nero Wing ซึ่งมันจะบวกมากกว่า Nero Wing ประมาณ สองร้อยไหมโซอันนี้บวกพันสี่ส่วนอันนี้ผมจะบวกไปอยู่ที่พันหกอุ้ยถือว่าเยอะนะ แล้วก็บวกเลือดด้วย ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะ อ่า To Nero Wing ซึ่งอ่าถ้ากูขายกูขายแพงแน่นอน แม่งหายากมาก <laughs> แม่งหายากมากกูบอกตรงโอ้ stack damage เพิ่มแบบยิ้มแฉ่งเลยแบบยิ้มแฉ่งเลย ก็ค่อนข้างสวยเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเขาบอกว่า accessory เนี่ย มันจะมี Two Shadow Necklace อีกที่แม่งหาค่อนข้างยาก เพราะว่าต้องไปใช้ Ashura Shadow Necklace Emerald Shadow Necklace Crimson Shadow Necklace และ Ultimate Shadow Glue Ultimate Shadow Glue บอกไปแล้วเนาะว่าหาจาก ห้า Shadow Glue ก็ Illusion Core ก็คือลงดันเจจูอย่างเดียวเนาะแต่ไอไอ Two Necklace ไอ Two Two Shadow Necklace ครับผม Ashura Shadow Necklace อ่านถูกไหมเนี่ย Ashura เหรอ Ashura แล้วกัน Ashura ซึ่ง Ashura ครับผม อันนี้ Ashura Shadow Necklace เนาะต้องการอ่า Extended iPad Extended Sand Ground Extended Pika Helmet แล้วก็ Shadow Glue หนึ่งอันเนาะซึ่ง Extended iPad ครับผม <laughs> ก็ต้องใช้ สาม iPad ก็น่าจะอยู่โลกแรกเลย อันนี้อยู่โลกแรกเลยกูจำได้ ก็คือ iPad ไอ้บอสโง่ๆที่มันแบบ drop ผ้าปิดตาอันเดียวอ่ะ เออ บอสแบบโลกเกาะแรก โลกแรกเกาะแรก อ่า ซึ่งของที่มันต้องใช้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้หมดเลย Pika Helmet อันนี้น่าจะต้องดันเออไม่ใช่ดันอาจากไอ้นี่ไหมอ่าบอสปีก้าไหมไม่แน่ใจ สสาม Sand Ground เอออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ะว่าหาจากไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกข้อมูลทีหลังแล้วกันเนาะเพราะว่าข้อมูลกูยังน้อยอยู่ เออ เดี๋ยวเอาทำเป็นคลิปยาวๆแบบเต็มๆเลยบอกในคลิปหน้า ถ้าทำได้นะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกูอันนี้ยังไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวค่อยมาบอกคลิปหน้า เจอกันครับผม